สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่าอุปกรณ์ใดบ้างที่ควรนำติดตัวไปด้วยเมื่อตรวจรับบ้านค่ะระหว่างข้อที่หนึ่งลูกแก้วข้อที่สองเศษขนมปังข้อที่สามเหรียญหรือข้อที่สี่ถูกทุกข้อค่ะ
ไม่เปิดฝาหม้อขณะที่ข้าวยังไม่สุกนะครับ
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสน บาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
เปิดตู้เย็นเท่าที่จำเป็น ช่วยประหยัดไฟฟ้า
การเติบโตจาก การ กระจายความเสี่ยงหรือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงซึ่งอันนี้ก็คือการกระจายทั้งในแง่ของบริษัทเราก็ถือว่าเป็น บริษัทหนึ่งที่มีการกระจายความเสี่ยง ค่อนข้างมากแล้วดีนะครับก็คือว่าเรากระจายทั้งในรูปแบบของตัวสินค้าเอง คือเราไม่ได้เอาตัวเราไปติดอยู่กับสินค้าตัวใดตัวหนึ่ง นะครับฉะนั้นเราจะพยายาม balance การลงทุนใน portfolio ของเราเนี่ยให้มันสมดุลนะครับอย่างเช่นว่าเราทำคอนโดมิเนียมส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำแนวราบส่วนหนึ่งนะครับแนวราบเราก็จะทำหลายๆ product ของแนวราบอีกนะครับแล้วรวมทั้ง เราก็มี commercial มีอะไรต่อเนื่องนะมีมีสินค้าหลากหลายซึ่งอันนี้ก็ช่วยทำให้การเติบโตของบริษัทเนี่ยมีดุลยภาพคือถ้าเราไปติดอยู่กับสินค้าแบบใดอย่างหนึ่งแล้วเวลาเกิดสินค้านั้นมีปัญหา หรือมีการเติบโตที่ช้าลงเนี่ยบริษัทก็จะผูกดวงไปด้วยนะขณะนี้เราก็พยายาม balance ให้พอร์ตเราเนี่ยมีทั้ง คอนโดกับแนวราบอยู่ในลักษณะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่บังเอิญคอนโดมิเนียมในช่วงหลังๆเนี่ยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเติบโตมาก เราก็ต้องเติบโตตามตลาดฉะนั้นในในช่วงนี้เรายังเป็นประมาณหกสิบกว่า เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นคอนโดมิเนียม สามสิบกว่าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแนวราบแต่ในอนาคตก็จะค่อยๆ fine tune ปรับไปเรื่อยๆให้มัน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็จะทำให้บริษัทมีความมั่นคงในเรื่องของการรับรู้รายได้
ถ้าเกิดว่าท่านมองว่าดอกเบี้ยมองเห็นด้วยกับผมนะครับว่าเงินเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยจะลงมาชั่วคราวนะครับแล้วก็อาจจะทรงๆอยู่นะครับ ในภาวะนี้เนี่ยให้ท่านเลือกได้นะครับในการออมเนี่ยก็จะมีหลายแบบ นะครับถ้าเกิดว่า ในตลาดเนี่ยจะมีหลายผลิตภัณฑ์ให้ท่านเลือกเลยตั้งแต่ตลาดทุนตลาดเงินนะครับหรือว่าเมืองไปเมืองนอกอะไรทั้งหลายหรือว่าซื้อซื้อ commodity อย่างเช่นทองนะครับคราวนี้เรามาเอาเงินฝากนะครับถ้าเกิดเป็นเงินฝากเลยนะครับก็ ในช่วงนี้เนี่ย จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าท่านมองว่าดอกเบี้ยยังทรงๆอยู่นะครับแล้วก็ยังไงก็ลงไม่เยอะนะครับ ท่านน่าจะฝากระยะปานกลางถึงระยะยาว นะครับนะฮะเพราะว่ายังไงก็ตามดอกเบี้ยยังโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเร็วทันทีเนี่ยก็ยังไม่เห็นมากนักนักเศรษฐศาสตร์ก็คาดการณ์เหมือนกันนะครับแล้วก็นักการเงินเนี่ยเขาก็คาดการณ์ดอกเบี้ยในอนาคตอยู่เหมือนกัน เวลาเขาคิดต้นทุนว่าดอกเบี้ยในอนาคตเป็นยังไงเนี่ยเขาก็คาดการณ์คิดเผื่อไว้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยก็เป็นทางเลือกว่าควรจะฝากระยะปานกลางถึงระยะยาวนิดหนึ่งก็ยาวไปตั้งแต่เกินหกเดือนขึ้นไปนะครับอาจจะถึงสองปีสามปีครับ
ไม่เปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ขณะที่เปิดแอร์นะครับ
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ถอดปลั๊กโทรทัศน์ทุกครั้งที่เลิกใช้ ช่วยประหยัดพลังงาน
เข้าบ้านแล้วนะครับ
ครับ
เข้าบ้านก็คือพื้นนะครับ อย่างแรกที่เราดูเลยนะครับ ก็คือพื้น เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่พื้นบ้านของโครงการเนี่ยมักจะเป็นกระเบื้องนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นกระเบื้อง
ส่วนใหญ่ชั้นล่างเป็นกระเบื้องนะครับ
ครับ
เป็นหินบ้างเป็นกระเบื้องบ้างนะครับ ตรงนี้หลักหลักมีอยู่ว่านอกจากตรวจความเรียบร้อยสวยงามแล้วเนี่ยดูตรงช่วงรอยต่อยาแนวว่าเขายาแนวรอยต่อพวกนี้เต็มไหมการปูกระเบื้องอย่างซาลาเปาคือว่านึกนึกนึกถึงนะครับก็คือให้ให้นึกว่าตัวกระเบื้องเนี่ยเป็นแผ่นกระดาษ
ครับ
แล้วเวลาช่างเขาปูเนี่ยเขาจะโปะโปะลงไปโดยที่ว่าดูปูไม่เต็มแผ่น
อ๋อ ไม่แน่น
อันนี้เขาเรียกว่าปูแบบซาลาเปา
ซาลาเปาอ๋อครับ
ไม่อยากไม่อยากมีปัญหาก็คืออย่าให้มีซาลาเปาเกิดขึ้นใต้บ้านเรา
อ่า
วิธีตรวจสอบคล้ายๆทางพี่หุยแนะนำนะครับก็คือใช้เหรียญบาทหรือว่าการเคาะสัมผัสนี่แหละ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับพี่ต๋องตรวจรับบ้านไม่มีเหรียญพกแต่แบงค์นี่ตรวจไม่ได้นะฮะต้องมีเหรียญไปด้วยแล้วตกลงเสียงเวลาเคาะกระเบื้องกับที่เคาะกำแพงเสียงมันต่างกันยังไงครับคุณหุยครับผู้เชี่ยวชาญด้านเคาะเสียง
คือถ้ามันไม่แน่นมันฟังออกอยู่แล้วอะค่ะมันจะแบบกลวงๆเลยรู้เลยว่าเคาะกระเบื้องตรงนี้แล้วมันปุบปุบปุบแต่ถ้าไปเคาะตรง
ครับ พี่ต๋องฟังออกไหม ฟังออกไหม
เอ่อประสบการณ์ตรง
ทำเอฟเฟกต์ไม่เป็น
ประสบการณ์ตรงนะครับผม
ครับ
ไปตรวจรับเอ่อคอนโด
ครับ
ผมตรวจ defect ไปสามสิบกว่าจุด
ครับเคาะเคาะอย่างเงี้ยฮะ
คือแนะนำเลยนะครับตัดสินใจซื้อบ้านทำตัวเป็นเสือให้อย่าเป็นแมวให้กับผู้ประกอบการเด็ดขาดและอย่าเกรงใจ
ครับ อืม อย่าอย่า อย่าไปหงอหงอเซ็นรับเข้าไปแบบยิ้มยิ้ม
ถูกครับ ครับ
ฮะ
เขาไม่เอาอาวุธมาขู่เข็นให้เราเซ็นก็อย่าไปเซ็นนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่ออย่างที่อยากจะเสริมน้องสองคนก็คือว่า เอ่อ เวลาที่เราจะสนุกสนานเนี่ยเพื่อนเราเยอะฉะนั้นช่วงที่เราต้องทำงานหนักแบบนี้เนี่ยชวนเพื่อนมาเลยครับ
ครับ
นะตอนที่ผมไปซื้อผมก็ไปซื้อคนเดียวได้นะแต่ตอนจะรับมอบห้องผมชวนเพื่อนมาสิบคน
ครับ ตอนนี้เข้าไปในบ้านแล้วแล้วก็กำลังตรวจสอบพื้นคุณหุยกับคุณอิดบอกว่าก็ให้ใช้เหรียญเนี่ยที่มีติดไปเคาะๆดูถ้าเสียงมันกลวงๆก็แสดงว่าการปูพื้นเนี่ยปูแบบซาลาเปาคือมันไม่แน่นทั่วแผ่น
ถูกต้องค่ะ
ครับแล้วถ้าเจอทำไงฮะโอ้โหนี่ซาลาเปาแน่ๆเลย
ต้องรื้อค่ะจำเป็นต้องรื้อแล้วก็ปูใหม่จำเป็นมาก
ครับ โอ้เรื่องใหญ่เลยนะ
เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องใหญ่ซึ่งโครงการเขาไม่เสี่ยง
ไม่ลื้อไม่ลื้อไม่เซ็นมอบไม่ลื้อไม่เซ็นรับ
ใช่ แน่นอนค่ะ
เราเราไม่โหดหรอก
เพราะมันมันจะส่งผลเรื่องของความปลอดภัยของเราเองในอนาคตนะคะถ้าเกิดว่าเราเดินไปตรงกระเบื้องตรงที่มันกลวงเนี่ยบางทีมันแตกหักง่ายก็กลายเป็นเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าเป็นที่พื้นนี่ห้ามปูแบบซาลาเปาเลย
ครับถ้าเจอปุ๊บอย่าอย่าประนีประนอมรอมชอม
ใช่
ต้องรื้อแล้วปูใหม่
ถูกต้อง
ต้องบางจุดหรือว่าทั่วบริเวณเลย
ทั้งหมดทั้งหมดเลย
ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับพื้นเคาะแล้วครับ
ค่ะ
ต่อไปตรวจที่จุดไหนต่อครับ
สักครู่เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุผิวพื้นทีนี้มาดูในเรื่องของวัสระดับของพื้นครับ
ระดับของพื้น
ตรงนี้สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของห้องน้ำนะครับว่าการปรับ slope เนี่ยเขา slope ลาดเอียงไปยังจุดระบายน้ำดีหรือเปล่านะครับตรงนี้สามารถตรวจสอบได้โดยการถ้าสมมติว่าอันนี้ต้องพกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
มีลูกแก้วหรือว่าลูกเหล็กไปด้วย
ลูกแก้วหรือลูกเหล็ก
ครับผม
ให้มันให้มันไหล
ใช่ตรวจสอบทิศทางดูว่ามันไหลไปยังจุดที่เป็น รูระบายน้ำหรือเปล่า
หรือไม่งั้นจะเช็คน้ำไปด้วย ก็เอาน้ำฉีดดูเลยค่ะ
อ่า
พอฉีดไปปุ๊บเนี่ยอัตราการไหลมันลงไปเร็วหรือเปล่า มันไปแล้วมันมันจะเช็คได้อีกสองเรื่องด้วยอะค่ะ
อืม
คือเรื่อง slope ของน้องอิดแล้วเนี่ย มันก็จะเช็คได้อีกด้วยว่าในท่อมันมีอะไรอุดตันไหม
อืม
อืม
เช็คได้สองส่วนเลย
ใช่ใช่
นะฮะ slope นี่ก็จะดูว่าน้ำมันไหลไปเร็วไหมระบายน้ำได้ไหม
ใช่
แล้วก็ลงไปแล้วเนี่ยมันเอ่อหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเอ่อก็แสดงว่าท่ออุดตัน
ถูกต้อง
แจ้งซะเลยจัดการเคลียร์ซะไม่งั้น
ค่ะ
ไม่เซ็น
ไม่เซ็นถูกต้อง
นะไม่เซ็น <laughs> อ่ะต่อครับคุณดิษ
เดี๋ยวจะผ่านไปเรื่องห้องน้ำผมพูดถึงเรื่อง
ครับ
ชักโครกแล้วกันนะครับชักโครกเนี่ย นอกจากเตรียมลูกเหล็กไปแล้วผมแนะนำให้เตรียมเศษขนมปังไปด้วย
เศษขนมปัง
ครับผมเอาไปลอง โปรยลงไปดูแล้วก็กดฝัดดูว่า
ครับ
ระบบการหมุนของน้ำอะไรเนี่ยเป็นไปอย่างที่สะดวกไหมเป็นอย่างที่เราเคยใช้มาหรือเปล่านะครับถ้าไม่โอเคก็แจ้งทาง
อืม
คิว ซี ของเขา มาเรื่องของฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานอยากให้แยกไว้สองอย่างนะครับอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงก็คือว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าฝ้าเพดานนี้มาจากวัสดุอะไรหลักๆเนี่ยเรารู้มันมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกก็คือยิปซัม ประเภทที่สองก็คือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์
ครับ
ราคาสองโครงการราคาของสองวัสดุนี้แตกต่างกันนะครับ
อืม
เชื่อว่าทั่วไปเนี่ยจะจะเป็นยิปซัมนะครับ
ครับ
ยิปซัมภายในกับยิปซัมภายนอกไม่เหมือนกันนะครับยิปซัมภายในเนี่ย เป็นยิปซัมทั่วไปไม่ต้องไม่ต้องป้องกันในเรื่องของความชื้นมากนัก
ครับ
นะครับแต่ภายนอกเนี่ยจำเป็นจะต้องระบุไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นยิปซัมสำหรับ ใช้ภายนอกป้องกันความชื้นได้
นอกจากภายนอกก็คือห้องน้ำด้วย
ครับ
ห้องน้ำ
อืม
ครับแล้วก็ครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยค่ะ
ครับ
ที่จะต้องเตรียมเอาไว้
อะไรจะเป็นสิ่งที่สังเกตแล้วเห็นว่ามันน่าจะไม่ดีต้องดูตรงไหนบ้าง
วิธีการนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยต้องไปกลางวันนะครับเพราะว่าเรื่องของแสงจะช่วยลองเปิดประตูหรือว่าหน้าต่างดูแล้วให้แสงเข้ามาเราจะเห็นเงาเกิดขึ้นนะครับถ้าในกรณีที่ว่าฝ้านั้นฉาบไม่เรียบหรือว่าโป๊สีไม่สม่ำเสมอจะเห็นเป็นเงาเป็นคลื่นอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นพอเห็นปุ๊บก็แจ้งทางผู้ดูแลว่าให้มาเข้ามาแก้ไข
ครับ ครับ
เอ่อสิ่งที่ผม เอ่อเวลาจะเข้าไปตรวจนะครับ อย่างบ้านหรือว่าคอนโดเนี่ย ผมจะจำลองจากสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น เช่น อยากจะซื้อบ้านหน้าฝน
ครับ
ฝนมันตกเนี่ยแหละครับ ขับรถไปดูเลยไอ้บ้านหลังที่เราจะซื้อเนี่ยมันมีน้ำท่วมขังหรือเปล่า สนามหญ้ามันโอเคไหม
ดูช่วงหน้าฝนเลย
ระบบไหลน้ำใช่ครับการเดินทางจากถนนใหญ่ถนนเมนหลักจะเข้าไปถึงตัวบ้านเรามันน้ำท่วมหรือไม่ท่วม เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีเราไปให้ความสำคัญกับตัวบ้านซะส่วนใหญ่ จะไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่จริงๆก่อนที่จะเข้าถึงตัวบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
เราอาจจะเจอปัญหาหลายเรื่องนั้นส่วนใหญ่ เทคนิคของผมก็คือไปกับสถานการณ์จริง
ครับ
นะฝนตกเนี่ยเข้าดูแล้วหลังคามันรั่วหรือไม่รั่ว
อืม
ก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น
ฝนตกแล้วทางเข้าโครงการเนี่ยน้ำท่วมขังไหม เอ่อมีมีน้ำมีจุดรั่วตรงไหนบ้างไปดูกันช่วงฝนตกเลยอันนั้นจะเห็นได้ชัดนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเพิ่มเติมนะฮะอันนี้อยู่ในสามสิบรายการหรือเปล่าฮะ
มากกว่านั้นครับ
มากกว่านั้นนะ ในการที่จะปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองควรจะต้องเริ่มต้นยังไงงบถึงไม่บานปลายแล้วก็สามารถที่จะได้บ้านในฝันได้อย่างแท้จริงครับเชิญครับ
จากที่ตอบ คำถามให้ลูกค้าที่เข้ามาปรึกษาของ เอส ซี จี Experience เองนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไงดี
นั่นน่ะสิควรเริ่มต้นยังไง
จะเริ่มต้นยังไงดีเนี่ยผมผมแนะนำไว้เลยว่า
ครับ
เริ่มต้นที่ตัวเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวก่อนนะครับว่าพร้อมกันหรือยังที่จะมีบ้านหลังใหม่นะครับบ้านหลังใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้อง สมาชิกในครอบครัวแล้วก็ตัวเจ้าของบ้านเองเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้แล้วก็มีเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือความต้องการนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยว่าจำนวนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำมีห้องอะไรบ้างที่เป็นพิเศษที่เราต้องการ
อืม ครับ
นะครับจดไว้เป็นข้อมูลในใจก็ได้